เราสามารถหาคาตานะได้ที่ A4 นะคะ ที่แบบว่า drop ดีๆอ่ะ ก็คือท่าเรือ A4 มันจะ drop อยู่ตาม โรงนอนเนี้ยโรง1แล้วก็โรง2แล้วก็โรงนี้ 3ที่นี้นะคะ คือมานี่ต้องเข้ามาหาก่อนเลยนะ มันจะอยู่ตามกล่องตามตู้อะค่ะ ลองหาดูนะ วนๆดู แล้วก็อีกตรงนี้ก็ drop นะคะ ตรงแคมป์เนี้ย drop ไม่ว่าจะเป็นบนนี้ก็ drop นะ แต่ส่วนมากที่เจอจะเจอในนี้ นี่ในนี้ มันจะสุ่ม drop นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาตานะเงินหรือว่าทองมันจะสุ่มนะ มัน เลือกไม่ได้
จำวัวสิพี่
เฮ้ยเจอคาตานะ
พี่อยู่ไหนอะพี่นิก
อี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 